แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าคัมภีรดา บูรณะ มิสแกรนด์สุรินทร์ 2026 ค่ะ
อย่างเงี้ยออกงานฉ่ำๆเลยวันนี้ก็ออกงานเมื่อวานก็ออกนี่
ออกแทบจะทุกจังหวัดแล้วค่ะ
เออ
อาจจะต้องครบ 76 จังหวัด
แล้วอย่างนี้มีเวลาไหมแบบต้องเตรียมพร้อมประกวดวงใหญ่
มีเวลาเพราะว่าช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน เราก็เอาเวลาไปเตรียมตัวซ้อมเดินแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ใช่
แล้วตอนนี้คิดว่าปีไหนของเราที่ยังต้องพัฒนาเพิ่มเติมบ้าง
B ไหน B ไหน B ไหน B Business ที่กำลังพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ rank ก็ขึ้นมาเราก็ไม่อยากหลุด top 10เรายังอยากอยู่ใน top 10 ของแคมเปญ500,000อยู่ใช่
ยอดได้เท่าไหร่ละจ๊ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ 60,000 นิดๆค่ะ อยากแตกแสนอยากเป็นภาคอีสานที่แตกแสนแล้ว ทุกคนมาช่วยดูกดตะกร้าด้วย
วันนี้ให้กำลังใจเพื่อนๆที่มาประกวดนะครับครั้ง
นายวันนี้ก็มาต้อนรับเพื่อนๆสองคนเข้ากองนะคะ มีนครพนมกับจังหวัดตรังเนาะก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ เพราะว่าแค่ได้ลงมือทำก็ถือว่าดีแล้ว ทุกคนมีความฝันก็ทำได้ค่ะ เต็มที่ใช่
มีที่จากใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ในนี้จะมีสีแววสีแววค่ะ เคยประกวด CNS ด้วยกัน ก็คนนี้ก็เก่งมากๆเป็นสาย performance ก็ขอให้วันนี้เป็นวันของเพื่อนแล้วกัน ส่วนอีกคนนึงก็คือน้องขนมเนยเหนียวเนยดื้อใช่ ก็ขอให้น้องสู้ๆเพราะว่าเห็นไลฟ์โหดมาก แล้วก็ทำทุกอย่างที่ทางกองให้ทำจริงๆคนนี้ใช่
ถ้าสองคนนี้เป็นนักพัฒนาการก็จะดีใจมากเลยนะ
ดีใจที่ได้เพื่อนเข้ากองแต่ก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่เพราะว่านครพนมกับภาคอีสานแต่ก็โอเคไม่เป็นไรได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนก่อน
อันนี้ได้เพื่อนได้เพื่อน
ได้เพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยไปสู้กันทีหลัง
โอเค
ค่ะ
สุดท้ายฝากก็แล้วขอกำลังใจจากแฟนคลับ
ก็ขอฝากด้อมฟ้าเยอรมันด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok ก็สามารถ search ฟ้ามิสแกรนด์สุรินทร์ 2026 ได้เลยฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานใต้ 100%คนนี้ด้วยว่าปีนี้ก็คือเป็นสาวสุรินทร์ที่มงสุรินทร์แล้วมาสู้เพื่อจังหวัดสุรินทร์จริงๆค่ะฝากด้วยค่ะ